คุณพร้อมหรือยัง ที่จะล่องลอยไปสู่ดินแดน ที่จินตนาการและความจริง เป็นสิ่งเดียวกัน ครั้งแรกในเมืองไทยกับสุดยอดประสบการณ์ความบันเทิง ที่ได้รับแรงบันดาลใจจากวรรณคดีไทยสุดวิจิตร KAAN A Spectacular Cinematic Live Experience การแสดงสดที่ผสานเทคนิคระดับโลก เข้ากับภาพยนตร์และละครเวที ทั้ง High Definition Projection Mapping State of the Art Animatronic Human Acrobatics Gigantic Creatures และ Tesla Artificial Lightning Storm ร่ายมนต์เสน่ห์แห่งแฟนตาซี โดยนักแสดงและทีมงานเบื้องหลังกว่า สามร้อย ชีวิต ทั้งหมดนี้จะเกิดขึ้นที่นี่ D'LUCK Cinematic Theatre โรงละครซึ่งจะกลายเป็นจุดท่องเที่ยวไฮไลท์แห่งใหม่ของเมืองไทย ที่จะดึงดูดชาวไทยและนักท่องเที่ยวหลายล้านคนจากทั่วโลก จากทุนสร้างกว่า หนึ่งพัน ล้านบาท บนพื้นที่กว่า สิบ ไร่ ในทำเลที่ดีที่สุดของเมืองพัทยา นี่คือโรงละครที่มีพื้นที่การแสดงขนาดใหญ่ ที่สามารถรองรับผู้ชมได้กว่า หนึ่งพันสี่ร้อย คนต่อรอบ พร้อมฉากหลังที่ใหญ่ที่สุดในเอเชีย เทียบเท่ากับจอภาพยนตร์ ไอแม็กซ์ ต่อกันถึง สาม จอ และที่สุดแห่งความอัศจรรย์ก็คือ โรงละครแห่งนี้ถูกดีไซน์ให้ดูเหมือนลอยอยู่กลางอากาศ มาสัมผัสสุดยอดประสบการณ์ความบันเทิงครั้งสำคัญของเมืองไทยด้วยกัน D'LUCK Cinematic Theatre ร่วมสร้างความมหัศจรรย์โดย สนุกดีทวีสุข Scenario Baan Rig Extreme Plus RITTA และ A สี่สิบเก้า ออกผจญภัยสู่โลกเหนือจินตนาการด้วยกัน เร็วๆนี้ สร้างจินตนาการให้เป็นจริงโดยปัญจลักษณ์พาสุข